ครับวันนี้เรามาดูเครื่องเล่น DVD นะครับ แล้วก็เป็นวิทยุ AM/FM นะครับของ AJ นะครับ ตัวนี้โมเดล C280D นะครับ ตัวเล่น DVD ใช้งานได้นะครับ ลองแผ่น DVD แล้วนะครับ ต่อภาพออกทีวีได้นะครับ แล้วก็ตัว AM/FM รับได้แต่ไม่ชัดนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ขึ้นเฉพาะตอนเล่น DVD นะครับ ตัวแสดงขึ้น AM/FM ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเฉพาะแผ่น Audio ให้ดูนะครับ ตัว DVD ใส่แผ่นไปแล้วนะครับ หน้าจอของ DVD ขึ้นปกติครับ ตัว Volume Control เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตัวปรับ Volume แล้วก็สวิตช์ micro switch ด้านในเปลี่ยนให้แล้ว ก็เลือกเพลงได้นะครับหยุดชั่วคราว ครับ ตัว DVD ปกติ เดี๋ยวเรามาดู
ได้ที่ไปนะครับเดี๋ยวเวลาเราไปนครปฐมนะครับ
AM ตัวนี้ FM นะครับ
ต้องนั่งรถไป เพราะว่ามันใหญ่กว่านครวัดนะครับ นครวัดเนี่ยคือเอารถไปจอดแล้ว
ตามกันต่อไปนะครับล่าสุดเนี่ยกรณีที่มีการรวบตัว
ได้ ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อ
แวดวงกีฬาได้เป็นประจำทุก
24. Join us for a remarkable
ทุกคนแต่ได้ใส่กีฬา
ก็ประมาณนี้ครับ FM รับ พอรับได้ครับ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ดู AM นะครับ
สร้างดิน
ทำ
ทำลายดิน
สมรรถนะของรถเกิดรถมันแรงอะค่ะเหยียบ กระจายอยู่นี่ตอนนี้ทุกวันนี้ขับรถต้องระมัดระวังนะคะ เห็นรถไฟฟ้านี่
ทุกแห่งท่องเที่ยวทั่วไทย
ถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นมีโทษจำคุกไม่เกิน
ให้หนีเข้าโรงพยาบาล ท้องอืดท้องเฟ้อก็ต้อง
แต่5,000จน20,000 บาท หรือทั้งจำว่าทุกคนก็ไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียหรืออันตรายเกิดขึ้นบนท้องถนน หมดเวลาของข้อข่าวค่ำแล้ววันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ